มันเหมือนเคยเกิดขึ้นแล้วตอนขุนพันสามอ่านบทแล้วรู้สึกว่าพี่โขบ้าปะวะ
ฉากระเบิดที่มันใหญ่มากๆโหแต่ละคนแบบไปนั่งดูเฮ้ยระเบิดแล้วตุ้มตั้มเหมือนเด็กอะ
เอ็กต้า stunt สลิงระเบิดทุกอย่างที่พี่จะหามารวมกันในนั้นได้
ฝ่ายเสื้อผ้าดูอลังการกว่าแบบแฟชั่นโชว์
จะมีคำนี้บ่อยมากมาเร็วมาเร็วเปลี่ยนซีเปลี่ยนซีเปลี่ยนเซตแล้วเอาเลยอยู่ดีเอาด่วนเลยเนี่ยวิ่งครับ
มันไปใหญ่โตแค่ไหนวะสิ่งที่เราทำลงไปเนี่ยอยากดูมากๆเลยครับ
โอ้ยพี่มันจะไปถึงไหนมันจะไปจบที่ตรงไหน
ขึ้นชื่อว่า production ของก้องเกียรติไม่มีคำว่าอ่อนข้อยิ่งทำยิ่งใหญ่ยิ่งดุยิ่งเดือดและในภาพยนตร์แอคชั่นเรื่องล่าสุดของจักรวาลขุนพันธ์ทั้งทีความบ้าดีเดือดก็จัดมาแบบเกินร้อยและนี่คือตัวอย่างของบททดสอบที่กว่าจะได้เป็นเสือฉบับย่อคัดมาแบบเบาๆเล่าให้ฟังก่อนไปมันพร้อมกันในโรง
วาโทโนอะมะมะวาวา
อยากทำงานอีกครับ
งั้นเราไม่เบรกทานข้าว
กินก่อนกินก่อน
บททดสอบความแกร่ง
โอ้โหยิ่งกว่ารถไฟเหาะอีกครับวันนั้น
ในเรื่องนี้มันมีวิธีการถ่ายทำหลายอย่างที่เกิดมาผมไม่เคยเห็นเช่นการเอามาริโอขึ้นไปอยู่บน treadmill แล้วก็ลากด้วยรถ ATV
แล้วก็มีกล้องที่อยู่บนรถอีกคันหนึ่งที่วิ่งไปด้วยกันทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันอยู่ในตึกสถานที่มันแคบวิ่งด้วยรถก็ต้องวิ่งกล้องก็ต้องถ่าย
มีเทคนิคพิเศษเยอะแยะมากมายครับแต่ละช็อตนี่เท่
นอกจากวัดความแกร่งของแต่ละเสือแล้วครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เสือจะต้องซัดกันเองแบบจังๆด้วย
แล้วก็มันมีฉากสู้กันแล้วก็ประตูมันร่วงอะไรเงี้ยเอาประตูงัดสู้กันอีกผมตีลังกาเหยียบขึ้นไปบนประตูอีกตีลังกากันอยู่บนประตูที่บานเดียวในชีวิตจริงเขาเล่นยูโดเขาทุ่มเราตึ้มเลยหนักใจมากเลยคือแขนของคุณเป้อารักษ์ครับ
โอ้ยไอ้เหี้ยขอโทษโอ้เจ็บ
มันไม่ใช่แขนคนนะเหมือนเหล็กเลยฟาดไปบวมเขียวไปหมด
ยังไงก็เจ็บยังแค่ไหนยังไงก็คือโดนอะต่อให้มี safety อะถีบให้กระเด็นกันเนี่ยยังไงก็ต้องเจ็บเป็นประสบการณ์การถ่ายทำหนังบู๊แบบเต็มข้อจริงๆครับ
ยอมได้ทุกอย่าง ยอมได้ทุกอย่างครับแม้กระทั่งส้นตีนพี่
ส้นตีนรับมาแล้ว
บททดสอบความไว
มันมีซีนที่ต้องควบม้าถือปืนอย่างคาวบอยอย่างเท่ให้ทันก่อนพระอาทิตย์ตกวิ่งกลับไปกลับมากลับไปกลับมาพระอาทิตย์ก็ลงเรื่อยๆ
เละเทะครับเพราะว่าผมก็ไม่คล่องคนที่คล่องสุดจะเป็นโตโน่
เวลาคุณขี่คนเดียวอ่ะคุณคุมมันอยู่แต่เวลามันขี่กัน4ตัวม้ามันจะแข่งกันโดยสัญชาตญาณมันจะเร็วขึ้นเอง
มันเป็นภาพที่เท่ครับแต่ว่ามันไม่สบายที่ตูดเลยครับ
มันมีจังหวะหนึ่งแบบเขาบอกว่าระวังหลุมม้าผมทำไงรู้ป่ะม้าผมกระโดดข้ามหลุม
โอ้โหหลายเทคเลยนะ <laughs> เกิน5 <laughs> หมามันลิ้นแร่อะไรอย่างนี้เลย
ทุกคนลงหลังม้ามา <laughs> เจ็บชิบหายอะแต่แบบมันมาก
บททดสอบแอคชั่น
ไอสิ่งที่เขาเรียกได้ว่า max สุดของกองถ่ายสเกลที่มันจะใหญ่ที่สุดที่นี่เกิดขึ้นทุกวันอยู่แล้วครับ
ถ้าเห็น breakdown น้อยๆอะซีนเนี้ยแม่งโคตรใหญ่ ผมมองแล้วผมกลัวเลยวันนี้แม่งแย่แน่อะไรอย่างเงี้ย
ปืนนี่ยิงกันเหมือนกระสุนเม็ดละบาทเป็นกองที่ยิงปืนไปเรื่อยๆจริงๆระเบิดอยากได้อะไรมีหมดอะไรเงี้ยครับ
ระเบิดสลิงเอ็กต้า stunt มันใช้คนหลายร้อยคนเปลี่ยนลานจอดฮอเอาดินไปโรยเอาใบไม้ไปปูแล้วก็บูกันตรงนั้นเป็นครั้งแรกนะ
เกินฝัน
ผมไม่เคยเห็นไอ้เคนใหญ่ขนาดนี้เลย
ใหญ่มากพี่
เครน25 ตัน ความสูง 30 เมตร และพื้นที่เรายืนอยู่นะฮะ ก่อนหน้าที่เราจะมาเพียง 2 วันเท่านั้นเป็นหิน
ใช่เป็นลานจอดฮอ
เอาดินมา 20 คันรถเทเข้าไปตรงนี้ครับ
เอาใบไม้มาปู
ให้
ปัญหาไม่ใช่แค่ตอนถม ต้องเอาออกให้เขาด้วย
เรื่องเสือเหมือน last battle ตั้งแต่วันแรกเลยครับ <laughs> Every day เหมือน last day
ทุกวัน
ทุกวัน
last battle
แต่วันนี้คือ the biggest battle ever
ever
ครับ
ผมไม่รู้ว่าช่างแต่งหน้าต้องกี่คน ทีมงานกี่คนจะต้องทำงานยังไงให้มันทุกอย่างมันพร้อมกัน
บางทีพอโดรนขึ้นก็เห็นอะไรเงี้ยครับก็ต้องมีการหลบแล้วก็มีการแบบเทคนิคในการถ่าย
ห้ามคนใดคนหนึ่งพลาดอะไรอย่างเงี้ยมันเห็นหมดถ้ามีนิดนึงพลาดมันต้องเริ่มใหม่แล้วมันแข่งขันกับเวลา ยาวครับ เสร็จกี่โมง มา
พี่เกิดมาผมไม่เคยเห็นใครทำเอฟเฟกต์เร็วเท่านี้มาก่อนแล้วครับคือพี่ชัยบอกว่าถ้าพี่ชัยทำได้ขนาดนี้ในเวลาเท่านี้กูไปออกเกมโชว์ระดับอเมริกากูได้ที่หนึ่ง
ทุกวันที่มาเนี่ยผมเห็นกองถ่ายเรามันเหมือนหมู่บ้าน นักแสดงร่วมเป็นร้อยมีเต็นท์ยาวๆแบบ 4-5 เต็นท์
ฝ่ายเสื้อผ้ากองเนี้ยดูอลังการกว่าแบบแฟชั่นโชว์รองเท้าเรียงกันเป็นร้อยของเสือแต่ละคนก็เสือใบกลางซ้ายเสือดำกลางขวารสลินกลางตรงกลาง extra อีกเป็นร้อยคือไม่มีที่เดิน
ยิ่งกว่าโรงเกลือพี่แล้วแบบโหดมากอะแค่ผมเห็นตอนตั้งตรงนี้ผมคิดถึงตอนเก็บอะขนลุกทุกคนแบบ คือไม่ใช่แค่มีฝีมือครับต้องบ้าด้วยต้องรักมันมากๆครับ
ใส่ไม่สุดอยู่ไม่ได้กองนี้เพราะว่าทุกคนแบบบ้าพลัง
และบททดสอบความมันที่บอกเลยว่าหน้ากล้องเท่จัดส่วนหลังกล้องน่ะเดือดจริง
ขานไปขานครับทุกคนนะครับทุกคนหน่อย
โอเคโอเคครับโอเคครับแม่งดังเฉย ลืมใส่อุดหู ว่าไงครับระเบิดภูเขาเผากระท่อม ดีกรีมันเพิ่มขึ้นมาจากจักรวาลขุนพันธ์ที่มันมีความ emo ดราม่าพอเป็นเสือมันจะเป็นแบบสนุกสนานขึ้น ในขณะเดียวกันก็ใหญ่ขึ้น ตีกันหนักขึ้น
มันคือมาเวลเมืองไทยอ่ะมันวาไรตี้มันแฟนตาซี
ถ้ามันไม่ใช่พี่โขม ผมก็นึกไม่ออกว่าใครจะมาทำแบบนี้
ผมเป็นคนที่ไม่กักเลยสี่เสือสี่นักแสดงมาสู้กันใหญ่ทุกฉากแล้วก็หนักทุกฉากคุ้มแน่ครับ
ไม่มีใครยอมใครอ่ะผมบอกเลย โคตรมัน